ทำชั่วคนเชื่อง่าย แต่ทำดีต้องใช้เวลาพิสูจน์ ต่อไปเป็นรายการเยาวชนยุคพอเพียง จากภูผาฟ้าน้ำเจ้า
เจริญธรรมสำนึกดีครับ ผมชื่อเด็กชายเกียรติศิลป์จิตยา ชื่อเล่นชื่อน้องเจิงเฟิงครับ อยู่ชั้นม สาม ครับ วันนี้ก็มาทำงานล้างมะขามป้อมครับ เกี่ยวกับมะขามป้อมทั้งหมด ก็ ขั้นตอน อย่างแรกครับก็ มะขามป้อมเก็บมาจากสวนชายดอย ก็เด็กนักเรียนฝ่ายชายไปเก็บมาครับ ก็ได้ประมาณเยอะอยู่ครับ ประมาณแปดเก้าเข่ง ครับ พอเก็บมาเสร็จก็เอามาคัดเศษใบไม้เศษกิ่งไม้อะไรออกครับ วิธีต่อไปก็เอาไปล้างครับ ล้างทำความสะอาด แล้วก็ เก็บใส่ถุงครับ แล้วก็เพื่อเอาไปใช้ทำน้ำ ทำของขายครับ ก็รู้สึกประทับใจเพื่อนๆครับ ก็ช่วยกันขยันดีครับ
เจริญธรรมครับผมชื่อเด็กชายวชิรุตแยกปัสกิจนะครับชื่อเล่นชื่อภูครับเป็นนักเรียนชั้นม สองครับ ครับก็มาทำงานล้าง มะขามป้อมครับ ก็รายละเอียดงานวันนี้ก็จะมีทั้ง เอาเศษใบไม้เศษ กิ่งไม้ออกจากมะขามป้อมครับแล้วค่อยนำมาล้างพอหลังจากนำมาล้างเสร็จแล้วก็เอาแพ็คใส่ถุงแล้วไปแช่ตู้เย็นครับ ได้เรียนรู้เรื่องวิธีการทำความสะอาด แล้วก็ได้รู้เรื่องสุขอนามัยด้วยครับ ก็ผมก็รู้สึกว่าได้ประโยชน์ใหม่ๆเลยครับเพราะว่าก็ได้เพิ่งมาทำมะขามป้อมครั้งแรกด้วยครับ แล้วก็ได้มาทำงานกับเพื่อนๆก็ รู้สึกว่ามันอบอุ่นมากขึ้นนะครับเพราะว่า ปกติไม่ค่อยได้มาทำงานกันงี้หลายๆคนครับ ประโยชน์กับตัวเองก็คือได้ฝึกตัวเองด้วยครับครับได้ฝึกอารมณ์ได้ฝึกงานใหม่ๆครับ แล้วก็ประโยชน์กับชุมชนก็ มะขามป้อมที่มาล้างวันนี้ก็จะได้นำไปทำน้ำไปจำหน่ายที่ชมรครับ ก็ผมก็รู้สึกว่าได้ประโยชน์ใหม่ๆเลยครับเพราะว่าก็ได้เพิ่งมาทำมะขามป้อมครั้งแรกด้วยครับ แล้วก็ได้มาทำงานกับเพื่อนๆก็ รู้สึกว่ามัน ได้ อบอุ่นมากขึ้นนะครับเพราะว่า ปกติไม่ค่อยได้มาทำงานกันงี้หลายๆคนครับ
หกบาทเหรอ หกโลหกบาท อันนี้โลแปดบาทนะลูกแค่น้องโลแปดบาทเก็บไว้ตัวรอนขาว แปด เด็กแยกไงลูกเนี่ย
นี่สังกะสีครับ
สังกะสีใช่ไหม
ครับ
เหล็กหกบาท ขวดแก้วห้าสิบตังค์ อันนี้อลูมิเนียม เอา ผู้ใช้กระจายแบบนี้ กิโลจะกิโลสิบเอ็ดกิโล โลละแปด สิบนะ นี่จะนี่กี่บาทนี่อันนี้อันเดียวกัน
ก็เป็น
อันนี้โลเท่าไหร่ครับกระดาษลัง ลังกระดาษโลสองบาทนะ รวมเลยเนี่ย กระดาษลังโลละ สองบาท ไหนลูก เป็นไร อันนี้ไม่เอานะไม่ไม่ไม่รับไม่ไม่ไม่ซื้อนะ เก้ากิโล
ขวดน้ำดื่มคือขวดเพชร
ในแบบนี้ว่าว่าจะไม่รับ รู้อย่างนี้เห็นว่ารุ่นนี้คือเรียกขวดเพชรสี บีบมันบีบไม่เข้าอ่ะแบบนี้พลาสติกแบบนี้ไม่รับ อืม พวกแกลลอนน้ำมันเจงดอนพวกนี้ต่างๆพวกนี้ไหมพลาสติกรวมอ่ะเนาะ พวกแกลลอนต่างๆ รวมได้ อืมรวมไม่ได้ ขวดเรียบๆมาบีบเนี่ย อันนี้พลาสติกรวม รวมดำ รวมอืม โลละหกบาท
สวัสดีพี่แพร สวัสดีพี่ฟาร์ม สวัสดีทุ่ง สวัสดีจ้าจ้าสวัสดี สวัสดีจ้า
โฮะ ข่าวบวร ลานนาอโศก เมื่อวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีการจัดกิจกรรมโพธิบูชา หรือการจัดข้อสอบปริยัติธรรม หรือธรรมะภาคทฤษฎี ที่ศาลาธรรมธรรม เพื่อเสริมสร้างสัมมาทิฏฐิให้กับชาวชุมชนบวรลานนาอโศก หรือผู้สนใจโดยมีญาติธรรมจากอาวาสถานดอยรายปลายฟ้า จังหวัดเชียงราย และมีพุทธสถานทะเลธรรม จังหวัดตรัง ได้ร่วมสอบธรรมะภาคทฤษฎีนี้ รวมทั้งญาติธรรมที่อยู่ตามบ้านที่รับข้อสอบไปทำ หลังจากการสอบก็มีการเฉลยข้อสอบ โดยสมณะจากบวรลานนาอโศก คือสมณะโพธิสิทธิโพธิสิทโธ ในช่วงเทศน์ก่อนฉัน เมื่อวันจันทร์ที่ สิบเก้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีการถ่ายทอดสดทางเฟซบุ๊กในเพจบวรลานนาอโศกด้วย เมื่อวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นักเรียนสัมมาสิกขาและครุที่บวรลานนาอโศก ได้ฝึกซ้อมดนตรีพื้นเมืองทางภาคเหนือ คือ สะล้อซอซึง เพื่อแสดงในกิจกรรมที่สำคัญของบวรลานนาอโศก อีกทั้งยังมีการสอบเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในวิชาศิลปะการดนตรีที่สร้างสรรค์ เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบแปด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ศาลาธรรมธรรม บวรลานนาอโศก เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที มีการประชุมชุมชนประจำเดือนตามปกติ ที่ประชุมได้รายงานกิจกรรมต่างๆ รวมทั้งรายรับรายจ่าย ซึ่งทางบวรลานนาอโศกยังสามารถดำรงความเป็นชุมชนเข้มแข็ง คือการปลอดหนี้เป็นชุมชนสาธารณโภคีและชุมชนไร้สารพิษ ที่สามารถพึ่งตนเองได้จนมาถึงปัจจุบันไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปี เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบแปด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ศาลาแบ่งปันบวรลานนาอโศก ตรงกับวันพระแรม สิบห้า ค่ำเดือนสอง มีการแจกข้าวของแก่ชาวบ้านตามปกติ ซึ่งก็ได้กระทำการแจกเช่นนี้ในทุกวันพระ เพื่อน้อมกตัญญูบูชาพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ เป็นโพธิบูชามาตลอดหลายปี เมื่อวันพฤหัสที่ ยี่สิบสอง มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีชาวต่างประเทศ คือเกาหลีใต้ได้มาทัศนศึกษาวิถีชีวิตของชาวบวรลานนาอโศก บางคนก็รับประทานอาหารมังสวิรัติตลอด ส่วนคนอื่นก็กำลังฝึกฝนอยู่ และได้อยู่ร่วมรับประทานอาหารมังสวิรัติที่ศาลาด้วย
ข่าว นักเรียนโรงเรียนลือคำหาญ ศึกษาวิถีชีวิตชาวอโศก เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบเก้า นักเรียนโรงเรียนลือคำหาร อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ชั้นม สอง ถึงม ห้า จำนวน สี่สิบเจ็ด คน คณะครู สาม ท่าน ได้เข้าศึกษาวิถีชีวิตความพอเพียง โดยเฉพาะการจัดการขยะที่ชุมชนราชธานีอโศก เพื่อนำองค์ความรู้และนำการปฏิบัติที่ได้ไปต่อยอดในชีวิตประจำวันครับ เดินทางมาถึงในเวลา แปดโมงครึ่ง จากนั้นมาเข้าพิธีกล่าวต้อนรับจากน้องๆโรงเรียนอนุบาลตุ๊กติ้วและสมุนพราม เข้าชมผลงานดอกพุทธรักษา ที่น้องๆผสมพันธุ์ได้สีต่างๆที่สวยงาม และเดินชมงานกสิกรรมไร้สารพิษในสวนครอบครัวน่ารัก จากนั้นมาอบรมการคัดแยกขยะ ตามกระบวนการ Reduce Reuse Recycle ชมการสาธิตทำปุ๋ยจากขยะสด เรียนรู้วิธีเผาถ่านไบโอชาขนาดครัวเรือน เพื่อกำจัดขยะชีวมวล และสามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ทางกสิกรรมไร้สารพิษได้อีกครั้ง เวลาเที่ยงถึงบ่ายโมง รับประทานอาหารมื้อเที่ยงที่อาคารบวร เสร็จจากนั้นเดินทางมาชั้นล่างเฮือนศูนย์ เพื่อสรุปการเรียนรู้และการปฏิบัติจริง จากฐานงานช่วงเช้า และรับฟังโอวาทสรุปปิดท้ายจากท่านสมณะแสนดินภูมิพุทโธ และมาบำเพ็ญประโยชน์ด้วยการขัดน้ำตกผาแงน และเล่นน้ำตกก่อนจะเดินทางกลับในเวลาสี่โมงเย็น เจริญธรรมสำนึกดีครับ
ข่าววิชาศิลป์เด่นเป็นงานชาญวิชาของนักเรียนระดับประถมศึกษาประจำสัปดาห์ ในเช้าวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นักเรียนระดับประถมศึกษาของโรงเรียนสัมมาสิกขาราชธานีอโศก ยี่สิบสอง คน ได้เข้าห้องเรียนวิชาศีลเด่นเป็นงานชาญวิชากับท่านสิกขมาศกล้าข้ามฝันอโศกตระกูล ห้องเรียนวิชาศีลเด่นเป็นงานชาญวิชานี้จะมีการเรียนการสอนทุกวันพุธในช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณค่ะ หลังจากที่ท่านสิกขมาศกล้าคำฝันนำนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนด้วยการสักการะหุ่นขี้ผึ้งหลวงปู่สมณะโพธิรักษ์ตามด้วยการเล่าเรื่องราวประวัติของหลวงปู่แล้ว นักเรียนก็จะเคลื่อนตัวไปทำกุศลและเรียนรู้งานตามจุดต่างๆ ที่สมควรแก่วัยของเขาค่ะ วันนั้นท่านสิกขมาศได้พานักเรียนไปเรียนรู้การคัดข้าวสารและกวาดพื้นทำความสะอาดโรงสีบุญคุณข้าว ซึ่งมีท่านสิกขมาศสร้างฝันใหม่อโศกตระกูล และสิกขมาศงามงานนาวา Boonniyom ให้การต้อนรับและพานักเรียนทำงานค่ะ ในระหว่างการเรียนรู้งาน นักเรียนได้คบคุ้นสัมผัสสัมพันธ์กับทั้งครูและผู้ใหญ่ในชุมชนใกล้ชิดมากขึ้น ความอบอุ่น ความเป็นกันเองจึงเป็นสิ่งที่ช่วยให้การดูแลนักเรียนง่ายขึ้น ปรับสัมมาทิฏฐิเด็กได้ตรงทางมากขึ้น และนี่คือบรรยากาศการเรียนรู้ของนักเรียนสมุนพระราม ในวิชาศีลเด่นเป็นงานชาญวิชาในวันนั้นค่ะ
อโศกการศึกษา Boonniyom หนุนนำโลกบุญกรรมความตกเถิดทำนำพา มันฝึกฝนเพื่อเป็นคนดี ตั้งใจวจีนอบน้อมในศาสนา มีศีลเด่นเป็นงานชาญวิชา เพื่อพัฒนาเพื่อประโยชน์ของปวงชน ยามเรียนเราเรียนไม่หวั่น ยามทำงานเราสู้งานไม่บ่น เสียสละกล้าหาญและอดทน ทุกคนมีน้ำใจไมตรี พวกเราสัมมาสิกขา ภาคภูมิในปัญญาที่มี รู้รักสมัครสมานสามัคคี ด้วยพวกเรานี้มีคุณธรรมประจำตน
ไปเลยพวกผู้หญิงไปเลยลูกไม่มีรถมาเลย ปลอดภัยไร้กังวล ไปไป สำเร็จอ่า
เจริญธรรมค่ะ วันนี้ก็มาพบกับฐาน ของสิกขมาผาแก้วส่วนสองห้าห้าค่ะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของฐานนะคะหนูชื่อเด็กหญิงดาวปลายฟ้าอาสานอก ชื่อเล่นชื่อปลายดาวค่ะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ วันนี้หนูเป็นตัวแทนของฐานนะคะ มา โชว์บรรยากาศให้ทุกคนดูว่าบรรยากาศในฐานจะเป็นยังไงนะคะ วันนี้ก็ได้มาเอาหญ้าออกค่ะ แล้วก็พูนโคนนะคะ
คุณคนอะไรจ๊ะ
พูนโคนมะเขือเทศค่ะ
มะในนี้มะเขือเทศ มะเขือเทศนี่ปลูกได้กี่วันละคะ
ประมาณ เอ่อ ประมาณ
ประมาณกี่วันคะพี่ตี้
กี่วันคะไม่ติ
อืม ประมาณสองอาทิตย์ อ่า
หญ้าก็ขึ้นเยอะมากค่ะ แต่ว่าพวกหนูก็ รู้สึกว่าดินมันถางง่ายค่ะ ก็ดีแล้ว หญ้าก็ออก
มีสมาชิก
อยู่
ในกลุ่มกี่คนคะ
ประมาณ หนึ่งสองสามสี่ ทั้งหมดแปดคนค่ะ
แปดคนนะคะ มีรุ่นพี่มปลายด้วยนี่พี่
ก็ พี่เบสค่ะ
พี่เบสแล้วคนนั้นน่ะ พี่จิว
พี่จิว พี่แพรวา
พี่จิว
แล้วก็พี่น้ำค่ะ แล้วก็มีพี่เต็มแน่น พี่ต้นทอง แล้วก็ต้นน้ำค่ะ ที่กำลัง เอ่อโรย โคโรมาอยู่ค่ะ
ไตโคโดมา
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็ ช่วงเช้านี้ก็แดดไม่ค่อยร้อนมากค่ะ ก็ดีแล้ว เพราะว่าแต่ว่าตอนบ่ายคือจะร้อนมาก ร้อนสุดๆ เดี๋ยวพวกหนูก็อีกไม่นานนี้ก็จะได้ลงริมมูลแล้วค่ะ รู้สึกว่าไม่ค่อยอยากลงเลย เพราะว่าแดดร้อนมาก
แล้ววันนี้หนูได้อะไรจากการเรียนรู้ในฐานนี้บ้างนะคะ
ก็รู้ว่าถ้าทำงานละเอียด ก็จะไม่ต้องเหนื่อยอีกค่ะ ถ้าแบบว่าถางหญ้าละเอียดก็จะไม่ได้ต้องมาถางอีก ก็จะงานน้อยลงประมาณนี้ค่ะ
อ่า ให้กำลังใจพี่ๆน้องๆฐานอื่นๆบ้างนิดนึง อ่า หันหน้ามาหน่อยอ่า
ก็ ขอให้ทุกคนทำงานอย่างมีความสุขนะคะ พวกหนูเชื่อว่าถ้าตั้งใจทำงานก็จะได้งานดี แล้วก็จะได้ เอ่อประสบการณ์กลับไปด้วยค่ะ
เจริญ
ขอบคุณค่ะทำค่ะ
เจริญธรรมสำนึกดีครับ พบกับบอกเล่าข่าวบวรปฐมอโศกประจำสัปดาห์นี้ มีความเคลื่อนไหวทั้งหมดหนึ่งความเคลื่อนไหว ความเคลื่อนไหวที่หนึ่ง กิจกรรมวันบวร เมื่อวันจันทร์ที่ สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า บวรปฐมอโศกจัดกิจกรรมวันบวรขึ้น โดยมีสันติอโศกและเนินพอกิน ร่วมกันทำกิจกรรมวันบวรห้าสอภายในชุมชนปฐมอโศก จังหวัดนครปฐม อำเภอเมือง ตำบลพระประโทน โดยจะมีการห้าสอตามพื้นที่ต่างๆในชุมชน ในช่วงเช้าท่านสมณะเดินดินติขวิโร ให้โอวาทธรรมก่อนทุกๆคนจะเริ่มลงงาน ก่อนทุกๆคนจะเริ่มลงงาน การห้าสอในครั้งนี้ทีมสันติอโศกรับผิดชอบการทำห้าสอข้างโรงช่าง ส่วนทางด้านเนินพอกินรับผิดชอบงานห้าสอทางด้านเขตสิกขมาศและทางด้านปฐมอโศกเรารับผิดชอบการห้าสอข้างหอประชุมชาวบ้านและลำธารบริเวณใกล้เคียง ช่วงเช้าจะเป็นการทำห้าสอสะสางเป็นหลัก ทุกๆคน ทุกๆทีม ทุ่มเทแรงกายแรงใจในการทำห้าสอเป็นอย่างมาก แม้จะมีอุปสรรคในการทำงาน ช่วงบ่าย ทุกๆทีมช่วยกันทยอยกันเก็บหางห้าสอในช่วงเช้า ถึงแม้ทุกๆคนทุกๆทีมจะเหน็ดเหนื่อยกับการทำงานบวรในครั้งนี้ แต่ทุกๆคนภูมิใจกับการเสียสละแรงกายแรงใจกับการห้าสอบวรปฐมอโศกเป็นอย่างมาก ความสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวทำลายกำแพงอุปสรรคได้อยู่เสมอ บอกเล่าข่าวบวรปฐมอโศกประจำสัปดาห์นี้ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า เจริญธรรมสำนึกดีครับ
ข่าว นักเรียนสมสิกขาสันติอโศก เดินทางไปกราบพระบรมศพ และไปทัศนศึกษา วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นักเรียนสมสิกขาสันติอโศก ได้เดินทางไปเยี่ยมชม เอ็ม อี เอ Spark พิพิธภัณฑ์การไฟฟ้าไทย เป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องพลังงานไฟฟ้าของเมืองใหญ่ โดยนำเสนอประวัติศาสตร์ไฟฟ้าไทย ตั้งแต่ยุคสมัยรัชกาลที่ ห้า จนถึงอนาคตของพลังงานอัจฉริยะ และเมืองอัจฉริยะ ภายใต้แนวคิด Back to the Future Journey โดยใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ในการจัดแสดงภายในอาคารประวัติศาสตร์ จากนั้นจึงเดินทางไปกราบพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ใช้เวลาเข้าไปกราบเพียงไม่นาน ก่อนที่จะได้เดินทางต่อ จึงได้เดินทางไปเยี่ยมชมภายในพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ตั้งอยู่ณหอรัชดากรพิพัฒน์ ในเขตพระราชฐานชั้นนอก ริมกำแพงพระบรมมหาราชวัง ทางทิศเหนือ ระหว่างประตูวิเศษชัยศรี และประตูวิมานเทเวศ นักเรียนได้ชมความงดงามของผ้า ได้ความรู้ รวมไปถึงที่มาของผ้าแต่ละผืน หลังจากนั้นจึงได้เดินทางต่อไปที่มิวเซียมสยาม มิวเซียมสยามเป็นพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งแรกที่เน้นการสร้างประสบการณ์สดใหม่ในการชม พิพิธภัณฑ์จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นต้นแบบแหล่งเรียนรู้ที่น่ารื่นรมย์ และช่วยยกระดับมาตรฐานการเรียนรู้ในรูปแบบใหม่ให้กับประชาชน โดยเฉพาะเด็กและเยาวชนไทย หลังจากนักเรียนได้ถ่ายภาพและรับความรู้จนพอ ก็ได้เดินทางกลับในเวลา สิบหกนาฬิกาโดยประมาณครับ
เรามารวมกัน รวมเพื่อรวมพลัง รวมให้กันแน่นหนา รวมด้วยช่วยเติมฝัน ฉันขอเป็น หนึ่งในพัน